สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 มกราคม 2564 และวันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ มากันที่คู่แรกที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เป็นคู่เวโรน่านะคะ พบกับนาโปลีค่ะ คู่นี้นะคะจะเตะกันเวลา 3 ทุ่มของค่ำคืนนี้ มากันที่เวโรน่ากันก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ในลีกของพวกเขาตอนนี้หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 18 นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 7 นัด เสมอ 6 และแพ้ไป 5 นัด เก็บไปได้ 27 แต้ม รั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างโบโลญญามาด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไปได้ 1 เกม เสมอ 1 และแพ้ไป 3 เกม มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีนะคะ สถานการณ์ในลีกของพวกเขาตอนนี้หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 17 นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 11 นัด เสมอ 1 และแพ้ไป 5 นัด เก็บไปได้ 34 แต้ม รั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านถล่มเอาชนะทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าไปด้วยสกอร์ 6-0 ส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ 2 เกม และแพ้ไป 3 เกม และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่นาโปลีนะคะต่อ ขออภัยนะคะ นาโปลีต่อครึ่งควบลูกค่ะ ผลงานการเล่นในบ้านของเวโรนาตอนนี้นะคะทำได้ไม่ดีมากนักนะคะ โดย 5 เกมหลังสุดสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น บวกกับสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะคะ ก็เป็นฝ่ายของนาโปลีนะคะที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดเลย ทำให้เกมนี้นะคะ ด้วยอัตราการต่อรองที่เปิดมาไม่มากนักนะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีนะคะ ที่จะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และเรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเช่นกันนะคะ เป็นคู่ลาซิโอนะคะ พบกับซัสเซาโลค่ะ คู่นี้นะคะจะเตะกันเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอกันก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ในลีกของพวกเขาตอนนี้นะคะ หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 18 นัด พวกสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 9 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 5 นัด เก็บไปได้ 31 แต้ม รั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างโรม่ามาด้วยสกอร์ 3-0 ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกสามารถเก็บชัยชนะจากผู้มาเยือนไปได้ 4 เกมและแพ้ไป 1 เกม มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างซัสเซาโลนะคะ สถานการณ์ในลีกของพวกเขาตอนนี้หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 18 นัด พอสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 8 นัด เสมอ 6 และแพ้ไป 4 นัด เก็บไปได้ 30 แต้ม รั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทีมเยือนอย่างปาม่าด้วยสกอร์ 1-1 ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการพอสามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ 1 เกม เสมอ 2 และแพ้ไป 2 เกมค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่ลาซิโอต่อครึ่งควบลูกนะคะ ฟอร์มการเล่นของทีมเยือนตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจนะคะ โดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขารวมทุกรายการแล้วนะคะ สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นู๋น้ำจึงมองว่าด้วยอัตรา เรทราคาที่เปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ไม่มากนักนะคะ นู๋น้ำจึงขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะคะ ว่าพวกเขาจะสามารถยิงทะลุแต้มต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะฟุตบอลของนู๋น้ำในวันนี้ หากเพื่อนๆมีทีมในใจถ้าตรงกันก็จัดไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือหากเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะคะ เพื่อนๆสามารถ แอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 ที่นู๋น้ำขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ พอแอดเสร็จแล้วนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่ม VIP ของนู๋น้ำนะคะ ภายในกลุ่มก็จะมีเซียนนำเล่นมืออาชีพหลากหลายท่านกันเลยทีเดียวค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปที่แฟนเพจผู้หญิงวิเคราะห์บอลหรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ